ครับสวัสดีครับเช้านี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับเนาะกับผมดาบรวยรถบ้านนะครับเนาะครับเช้านี้ก็มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมรีวิวพร้อมๆกันครับ นี่ ก็ดู เป็นรถ Isuzu D-Max สี่ประตูนะครับเด้อ Isuzu D-Max สี่ประตูเครื่อง สองพันห้า Direct Injection นะครับ รู้สึกว่ารถคันนี้จะเป็นรถ ผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดง นะครับ อ่าซีเมนนะครับเนอะจำได้ใช่ใช่ผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดง ดูก่อนเพิ่งเข้าใหม่ นะครับ อืม ภายในยังสวยครับสวยสะอาดเลยครับ ครับภายในสวยสะอาดครับ นะครับ โอ้สวยงามครับผม สวยสะอาดครับเบาะสะอาดครับผม มาดู หน้าปัดกันนี่ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น นะครับ รถสวยครับได้เดิมครับ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้า Direct Injection นะครับเป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดง นะครับ เครื่องดีมากๆครับสำหรับคันนี้นะครับรถพึ่งเขาด้วยครับเด้อยังบ่ทันได้ล่างในอย่างเลย นะครับ แคสซีสวยครับเครื่องดีแคสซีสวย นะครับ อ่ะ นะครับเบิ่งภาพรวมเนาะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ อืมเบิ่ง ห้องเครื่องครับ โอ้โห ห้องเครื่องสวยครับสะอาดครับ สวยเดิมครับผมสะอาด เครื่องแห้งๆครับ ทุกซอกทุกมุมดูได้เลยครับแห้งๆ สะอาดครับผม นะครับ ห้องเครื่องสะอาด เครื่องสวยครับต่อไปมาฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องเสียงเครื่อง อ่าเปิดกุญแจ ติดแล้วครับอือหือ นิ่มๆครับ แอร์เย็นครับท่านผู้ชมแอร์เย็นหำหดนะครับ โอ้โหเครื่องนิ่มนะครับ ได้กระจกไฟฟ้าด้วยครับเด้อตัวนี้กระจกไฟฟ้า นะครับ <coughs> อือหือ เครื่องนิ่มสุดๆครับ นิ่มเงียบครับ นะครับ นิ่มครับผม ไอไหม ไอ ไม่มี นะครับไอไม่มีไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเด้อ นะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามายังมาทันล่างนะครับเนาะแต่ว่าสะอาดนะครับ แผงประตูสวยครับสะอาด นะครับ ภาษีหกแปดนะครับ อ่ามีกล้อง อันนี้มีกล้องกล้องหน้าครับ มีกล้องหน้าด้วย นะครับ นี่ครับเป็นรถ Isuzu D-Max สี่ประตู เครื่อง สองพันห้า นะครับ Direct Injection ปี สองพันห้า นะครับเด้อ นะครับท่านใดที่ สนใจหารถไว้ใช้งานติดต่อกิ้งกลาง ได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด นะครับเด้อครับผมดาบรวยยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนาะ อ่าเออลืมไปครับลืมบอกราคา ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเด้อหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเด้อเป็นราคาแบ่งปันกันไปใช้นะครับอ่าขายแบบด่วนๆนะครับเนาะราคาก่อนเข้าเต็นท์นะครับถูกสุดๆนะครับบอกเลยยางใหม่ครับเจ็ดซีสวยเจ็ดซีงามครับไม่บ่มีสนิมนะครับเด้อ อ่านะครับท่านใดที่สนใจรถสี่ประตูรถครอบครัวไว้ใช้งานยิงกลางสอบถามกับผมดาบรวยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เออดูรถและทดลองขับได้ที่สนามช้างอารีนา เมืองบุรีรัมย์นะครับเด้อ <laughs> สนามช้างอารีนาเมืองบุรีรัมย์นะครับเนาะอ่า นะครับอ่ะรีวิวรอบคันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เพื่อท่านที่สนใจหาใช้งาน อ่ะมาทั้งหมดท่านล่างครับเดี๋ยวจะเอาไปล้างเดี๋ยวนี้แหละครับ <laughs> รีวิวเสร็จก็จะเอาไปล้างครับผมครับสนใจกิ้งก้างสอบถามกันมาได้ครับกระผมดาบรวย สวัสดีครับ